ขอน้อมกราบคุณพระพุทธ พระธรรม พระสงฆ์ คุณพ่อแม่ครูบาอาจารย์ที่เคารพ กลับมาพบกันอีกเช่นเคย กับสายกลางชาแนล สายทางแห่งธรรมะ ที่สอดแทรกหลักคำสอนทางพุทธศาสนา โดยวันนี้กระผมจะมาขอเล่าถึง จดไว้นะห้าคำนี้ เมื่อถึงคราวคับขัน วิญญาณตามอาฆาต จงภาวนาคำนี้ไว้ แม้แต่เจ้ากรรมนายเวรยังกลัว หนีหายหมด ลองมาติดตามรับชมกันดูนะครับ และหากเห็นว่าคลิปนี้มีประโยชน์ ก็ขอฝากกดไลค์กดติดตาม และกดกระดิ่งแจ้งเตือน เพื่อเป็นกำลังใจให้กับทางเราด้วยนะครับ เรื่องเล่าประสบการณ์ของหลวงปู่สุข วัดปากคลองมะขามเฒ่า โดยท่านได้เคยพูดไว้ว่า ผีตายหรือจะสู้ผีเป็น เมื่อครั้งที่หลวงปู่สุข ท่านได้เจอกับผีสมภารวัดร้าง มาลองดีกับท่าน เพียงแค่ท่านเอ่ยปากว่าห้าคำนี้ ผีสมภารถึงกับหายไปเลย หลวงปู่สุข วัดปากคลองมะขามเฒ่า ตำบลมะขามเฒ่า อำเภอวัดสิงห์ จังหวัดชัยนาท เป็นบิดาแห่งกองทัพเรือ ท่านเป็นพระอภิญญาที่ทรงบารมีธรรม และทรงคุณวิเศษในเวทวิทยา ยากจะหาผู้ใดเทียบเท่า ตลอดช่วงชีวิตแห่งการครองเพศสมณะ เชื่อได้ว่าหลวงปู่สุข ย่อมมีประสบการณ์ เผชิญกับวิญญาณมาไม่น้อย เพียงแต่ท่านไม่เปิดเผยให้ผู้ใด ได้มีโอกาสได้รับรู้ นอกจากเรื่องของผีสมภารวัดร้าง ซึ่งคุณยอดสุขทอง ลูกศิษย์คนหนึ่งของท่าน เป็นผู้รับฟังมา และนำมาบอกเล่าต่อ โดยมีรายละเอียดดังต่อไปนี้ ครั้งที่หลวงปู่สุข วัดปากคลองมะขามเฒ่า ท่านจาริกธุดงค์ จะไปนมัสการพระพุทธบาทจังหวัดสระบุรี เมื่อท่านได้ถวายอภิวาท ต่อรอยพระพุทธบาทของพระสัมมาสัมพุทธเจ้า ด้วยความปิติอิ่มใจแล้ว จึงได้เดินธุดงค์กลับวัดปากคลองมะขามเฒ่าของท่าน และในระหว่างเดินทางกลับนั้น ท่านได้จาริกมาพบกับวัดร้างแห่งหนึ่ง ในเวลาเย็นย่ำสนธยา ซึ่งถึงการอันสมควร หาสถานที่เหมาะสมเพื่อปักกรด หลวงปู่สุข พิจารณาวัดร้างแห่งนี้เห็นว่า พอจะอาศัยเป็นสถานที่พักผ่อน ในราตรีการที่จะมาถึงได้ ท่านจึงแบกกรดเข้าไปในเขตธรณีสงฆ์แห่งนั้น บริเวณทั่วไปของวัดร้าง มีความสงัดเงียบมาก มีโบสถ์ ศาลาการประเรียน และกุฏิพระครบสมบูรณ์ เพียงแต่ปราศจากพระเณรจำพรรษา คอยดูและรักษาธนุบำรุง ดังนั้นศาสนสถานโดยทั่วไป จึงเกิดการชำรุดทรุดโทรมผุพังเป็นที่น่าเวทนายิ่งนักหลวงปู่สุขเองก็รู้สึกแปลกใจสงสัยคนที่วัดนี้ไม่ควรจะปล่อยร้างวังเวงดังที่เห็นเพราะสังเกตดูที่ตั้งของวัดก็อยู่ในพื้นภูมิทำเลที่เหมาะสมไม่ใกล้ไม่ไกลจากหมู่บ้านชุมชนเท่าไหร่นักเหตุใดจึงขาดผู้มีจิตกุศลศรัทธาอุปถากพระเณรถึงเพียงนี้หลวงปู่เพียงแค่สงสัยแต่ไม่คิดจะใส่ใจใคร่รู้สาเหตุที่มาของวัดร้างท่านจึงมองหาที่พักสำหรับคืนนี้เห็นบริเวณระเบียงด้านหน้ากุฏิหลังใหญ่ดูกว้างขวางดีและเปิดโล่งโปร่งสบายก็ตรงไปยังที่นั่นวางอัฐบริขารลงแล้วไปเก็บแขนงไม้มารวมกันปัดกวาดพื้นให้สะอาดพอปูอาสนะได้ขณะที่หลวงปู่สุขกำลังปัดกวาดอยู่นั้นมีชาวบ้านเป็นชายสองถึงสามคนเดินมาหาท่านแล้วนั่งยกมือไหว้นมัสการมีคนที่อาวุโสที่สุดถามขึ้นมาว่าหลวงพ่อมาจากไหนขอรับพวกกระผมเห็นหลวงพ่อเดินลัดตัดทุ่งตรงมาที่นี่จึงรีบมาพบหลวงปู่สุขก็ได้ตอบไปว่าอาตมาไปนมัสการพระพุทธบาทที่สระบุรีมากำลังจะกลับวัดปากคลองมะขามเฒ่าคืนนี้คงต้องพักที่วัดนี้ชั่วคราวพวกโยมเป็นคนบ้านนี้กระมังชายคนนั้นก็ตอบหลวงพ่อไปว่าใช่ขอรับกระผมเองอยู่เลยหลังวัดนี้ไปไม่เท่าไร เออหลวงพ่อขอรับท่านพักอยู่ตรงระเบียงหน้ากุฏินี้เห็นทีจะไม่เหมาะสมกระมังครับหลวงพ่อก็ถามขึ้นมาว่าทำไมล่ะโยมอาตมาเห็นว่าเป็นวัดร้างไม่มีใครดูแลเป็นเจ้าของจึงไม่ได้ขออนุญาตใคร โยมคนนั้นก็บอกไปว่าไม่ใช่เรื่องขออนุญาตหรือไม่ขออนุญาตหรอกขอรับแต่พวกกระผมเป็นห่วงหลวงพ่อกลัวว่าหลวงพ่อจะเจอเรื่องไม่ดีไม่งามเข้าตอนกลางค่ำกลางคืน หลวงพ่อก็ถามไปว่าเรื่องไม่ดีไม่งามที่โยมว่านั่นนามันเรื่องอะไรกันโยมผู้สูงวัยท่านนั้นทำท่าอึกอักก่อนจะตัดสินใจกราบเรียนว่าผีที่นี่เหียนเหลือกำลังขอรับหลวงพ่อสาเหตุที่วัดนี้กลายเป็นวัดร้างก็เพราะผีดุนี่แหละครับ กระผมเองเคยเป็นมัคคทายกที่วัดนี้รู้เรื่องดีเชียวลาแล้วอดีตมัคคทายกก็ได้เล่าเรื่องผีวัดร้างให้หลวงปู่สุขฟังว่าเมื่อก่อนวัดนี้จะมีพระเณรจำพรรษาไม่เคยขาดชาวบ้านร้านตลาดมาทำบุญทำทานกันตลอดเวลา ต่อมาสมภารเจ้าวัดมรณภาพยังไม่ทันจะหาสมภารรูปใหม่มาปกครองดูแลวัดผีสมภารเปิดฉากออกอาละวาดหลอกหลอนแทบทุกคืนจนพระเณรอกสั่นขวัญหายแม้ชาวบ้านจะร่วมกันทำบุญแผ่กุศลสักเท่าไหร่ ผีสมภารก็ยังไม่ยอมไปผุดไปเกิด ยังคงหลอกหลอนเหมือนเดิม กระทั่งพระเณรทนไม่ไหว พากันหนีหายย้ายไปวัดอื่นหมดเคยมีพระใจกล้ารับอาสาจะมาช่วยบูรณะวัดฟื้นฟูวัดแต่อยู่ได้ไม่กี่วันก็หอบอัฐบริขารจากไปเพราะถูกผีสมภารเล่นงานเอา หลวงปู่สุขรับฟังอดีตมัคคทายกเล่าเรื่องผีสมภารโดยสงบมิได้แสดงความคิดเห็นแต่ประการใดเมื่อมัคคทายกกราบเรียนแนะนำให้ท่านย้ายที่ปักกลดไปอยู่นอกเขตวัดจะดีกว่าแต่ท่านก็เฉยบอกแต่เพียงว่าคงไม่เป็นไรเพราะท่านมาอาศัยคืนเดียวแล้วก็ไป ผีสมภารคงไม่ทำอะไร เมื่อหลวงปู่ยืนยันเช่นนี้ชาวบ้านก็จำต้องนมัสการกราบลากลับไป ทางที่ห่วงใยท่านจะทานวิญญาณร้ายของสมภารเจ้าวัดที่ตายไปไม่ไหว หลวงปู่ได้กางกลดจัดวางบริขารและปูอาสนะเรียบร้อยเมื่อความมืดของราตรีมาเยือนวัดก็ยิ่งวังเวงหนักขึ้นหลวงปู่ไหว้พระสวดมนต์ทำวัดเย็นตามกิจของท่านแล้วเข้ากลดเจริญสมาธิภาวนาเช่นที่เคยปฏิบัติมาโดยไม่มีเหตุการณ์ใดเกิดขึ้นตราบกระทั่งดึกสงัดก็ปรากฏเสียงบานประตูหน้าต่างของกุฏิหลังใหญ่กระแทกเปิดปิดดังสนั่นทั้งทั้งที่ประตูหน้าต่างนั้นใส่ดานลั่นกลอนปิดสนิทจะเป็นเพราะลมก็ไม่ใช่เพราะเวลานั้นลมสงบเงียบเชียบหลวงปู่สุขกำลังพักผ่อนต้องลุกขึ้นมานั่งคอยดูว่าจะมีอะไรเกิดขึ้นต่อไปอีกและไม่นานเมื่อตรงหน้ากลดนั้นร่างดำมืดของสมภารวัดได้ผุดวูบขึ้นมาให้เห็นถนัดชัดเจนพร้อมกับพูดขึ้นด้วยเสียงแหบห้าวดุจไม่พอใจว่ามาทำไม หลวงปู่สุขก็ได้ตอบไปว่าผมไปรุกขมูลมาจะขออาศัยนอนที่นี่สักคืน ผีสมภารนิ่งแล้วหายวับคราวนี้เกิดเสียงดังโครมครามสนั่นหวั่นไหวภายในกุฏิไม่ยอมหยุดประหนึ่งต้องการขับไล่หลวงปู่สุขทว่าหลวงปู่มิได้หวั่นไหวต่อการแสดงฤทธิ์ของผีสมภารยิ่งไปกว่านั้นท่านยังรู้สึกสงสารเวทนาต่อดวงวิญญาณมิจฉาทิฏฐิที่หลงวนเวียนยึดติดในสถานที่นี้ไม่ยอมไปผุดไปเกิดในภพภูมิที่ดีกว่าทั้งทั้งที่บวชเรียนในพระพุทธศาสนามานานถึงขั้นเป็นสมภารเจ้าวัดเมื่อหลวงปู่สุขสำรวมจิตแผ่เมตตาไปให้ แต่เสียงสนั่นหวั่นไหวภายในกุฏิก็ไม่ยอมหยุดนิ่งสวดมนต์อีกหลายบทผีสมภารก็ยังไม่รับรู้มิหนำซ้ำผีสมภารยังมาปรากฏร่างยืนตระหง่านตรงหน้ากลดแผ่เสียงหัวเราะเยาะเย้ยแล้วคำรามลั่นบอกว่าไม่กลัวหรอกมีคาถาอะไรก็ว่ามาอีกสิหลวงปู่สุขเห็นผีสมภารดื้อด้านถึงเพียงนี้ท่านจึงกล่าวออกมาดังๆว่าอนิจจังเอ๋ยไม่เคยเห็นผีตายหรือจะสู้ผีเป็นนะโมพุทธายะด้วยถ้อยคำประโยคนี้ผีสมภารก็หายวับไปไม่มีเสียงโครมครามใดๆตามมาอีกและหลวงปู่สุขก็ไม่ใส่ใจหรือสนใจอีกต่อไปเอนกายลงพักตามปกติของท่านเช้าวันรุ่งขึ้นอดีตมัคคทายกและชาวบ้านกลุ่มใหญ่ รีบมาที่วัดแต่เช้าแต่เห็นหลวงปู่สุขเป็นปกติดีไม่มีอะไร ต่างปิติดีใจเข้ามากราบไหว้นมัสการท่านและได้สอบถามไปว่าเมื่อคืนเห็นเหตุการณ์ร้ายๆอะไรเกิดขึ้นหรือไม่หลวงปู่ไม่ตอบได้แต่ยิ้มยิ้มทำนองมีให้ซักไซให้มากความชาวบ้านจึงไม่กล้าละลาบละล้วงถามอีกจากนั้นก็กลับไปจัดหาภัตตาหารเช้ามาถวายแก่ท่านเมื่อท่านทำกิจเรียบร้อยชาวบ้านนิมนต์ให้ท่านพักอยู่ที่นี่ก่อนเพื่อพวกเขาจะได้มีโอกาสทำบุญสร้างกุศลกันบ้างหลวงปู่สุขก็เมตตารับนิมนต์หลวงปู่พำนักอยู่ที่กุฏิร้างของสมภารเก่าห้าคืนไม่ปรากฏเห็นผีสมภารออกมาอาละวาดอีกเลย ท่านเห็นว่าสมควรแก่เวลาแล้วจึงเก็บอัฐบริขารเพื่อเดินทางต่อไป ชาวบ้านอ้อนวอนให้ท่านเป็นสมภารวัดร้างแห่งนี้แต่หลวงปู่ไม่อาจรับศรัทธาญาติโยมข้อนี้ได้ ดังนั้นแล้วเมื่อคราวใดที่ท่านเจอเหตุการณ์ร้ายๆหรือมีดวงวิญญาณตามอาฆาตก็ขอให้ท่านภาวนาว่านะโมพุทธายะเพียงห้าคำนี้ท่านก็รอดพ้นจากวิญญาณร้ายนั้นแล้วลองน้อมนำไปปฏิบัติกันดูนะครับสำหรับเรื่องราวของหลวงปู่สุขวัดปากคลองมะขามเฒ่าก็ขอจบลงเพียงเท่านี้ขออนุโมทนาบุญกับทุกท่านผู้บังเกิดจิตศรัทธาจากการได้ฟังเรื่องราวธรรมะในวันนี้และขอขอบคุณท่านผู้ฟังทุกท่านที่เข้ามาติดตามรับชมช่องเราทางเราหวังเป็นอย่างยิ่งว่าจะเป็นประโยชน์สำหรับท่านผู้ฟังนะครับสาธุ